สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาจากฮันนีมูนที่ทางภาคใต้ไปมา2 อาทิตย์แล้วก็ เพิ่งกลับมาดูรูปแล้วก็วิดีโอที่งานวันแต่งเราตอนวันแต่งก็ไม่ได้บอกข่าวอะไรใครไปเยอะแยะนะเราก็มีโอกาสได้มาดูวันนี้เราก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับเพื่อที่จะเล่า เรื่องราวเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังว่าเราแต่งงานกันวันที่7 สิงหา
เดือนหน้าสิงหา ตกใจ
แต่งงาน 7
รู้ชะตาเลยว่าไม่ต้องมีวันครบรอบแน่ๆสงสัย
เราแต่งงานกันวันที่7 กรกฎาคม ใช่ไหมใช่สิ เป็นวันพฤหัสต้อง
7765
บอกว่าตอนแรกที่ได้เลิกมาเนี่ยเพราะว่าทางบ้าน ของต้อยเนี่ยเขาดูเลิก
จะบอกว่าตอนแรกอ่ะเราไม่ได้ดูฤกษ์กัน
เราเลิกสะดวก
ใช่เราก็หาดู search ตามเน็ตฤกษ์นู้นฤกษ์นี้
แล้วก็ดูผิดด้วย
ดูฤกษ์ผิดเป็นฤกษ์ของปีที่แล้ว
ใช่
เดือนมีนา
ใช่ใช่แต่พอดีมีเรื่องคุณพ่อผมเสียตอนเดือนกุมภา
อืม อ่าใช่ ใช่ค่ะ
เราก็เลยต้องเลื่อนมาหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเป็นวันที่7 กรกฎาคมลงตัวหลายคนคงเคยเห็นคลิปที่ผมเคยขอเขาแต่งงานไปเมื่อ3 ปีก่อน ตอนคุกเข่าใช่ไหม แต่งงานกับพี่ไหม ก็ตอนนั้นคิดว่าก็คิดว่าจะแต่งเลยแต่ก็เจอโควิดเจอปัญหานู่นปัญหานี่
2ปีซ้อนโควิด
เกือบ3 ปีตกลงเอาปีนี้แล้ววะปี65ก็เกิดขึ้นในวันที่7 กรกฎาคมจริงๆแล้วเราก็อยู่กันมาอยู่กินกันมาเกือบ5 ปีนะ
อยู่กินกันมาเลยเหรอ
อยู่กิน แล้วอยู่อะไร
มันฟังดูมันเฉยๆโบราณยังไงไม่รู้อะ
เราแต่งงานกันแล้วตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นผัวเป็นเมียกัน <laughs> อย่างเป็นทางการ
ไม่ใช่เรา
จริงๆก็เราก็เตรียมงานกันมาสักระยะหนึ่ง
อืม
ก็ทีแรกเลยอ่ะเมื่อตอนขอแต่งงานตอนแรกอะกะจะแต่งงานที่บ้านบ้านเสร็จพอดีกะจัดงานเนี่ยแถวโรงจอดรถอะไรเงี้ยเอาง่ายๆตั้งเต็นท์ลานจอดรถ
เกลียดหมวกอ่ะ
อ้าว
ใส่หมวกในบ้านทำไม
เอาทำไมอ่ะไม่พอเปิดไปแล้วมันสะท้อนแสงไงอ้าวเล่าต่อสิทำไมพาไปเรื่องอื่นอ่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษ
ฉันอุตส่าห์เล่าเรียงมาดีๆว่าเหตุการณ์เป็นงี้งี้
อ๋อ
ก็ทีแรกจะแต่งที่บ้านแล้วก็เลยสถานการณ์ก็เลยเลื่อนไปพอดีมาทำตามใจปรารถนาพอดีก็เป็นสวนเป็นร้านอาหารด้วยอะไรด้วยก็เลยเราแต่งที่ตามใจปรารถนา
อืม เราก็ไปดูหลายที่ด้วยแหละ
ก่อนหน้านี้ก็ไปดูมาก็สถานที่แต่ละที่ก็สวยงามแล้วก็มีราคาของเขานะ
อืม สวยสวย ใช่
เบ็ดเสร็จจัดงานแต่งงานหนึ่งก็ประมาณ 5-6 แสนนะเกือบล้านก็มีใช่ไหม
เจ็ดเจ็ดก็มาจังหวัดได้ทำสวน
ทำตามใจปรารถนาเสร็จพอดี
ตามใจ ใช่
ก็เลยเอาวะแต่งที่นี่แหละก็ดีมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากได้สไตล์เราเองด้วยมันก็เลยทำให้เกิดขึ้นในวันที่7กรกฎาคมใช่ <laughs> 7 กรกฎาคมแล้วก็ก่อนที่จะแต่งเนี่ยเขาก็ต้องมีการเชิญแขกต้อง list รายชื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะบอกผมก็บอกกับต้อยว่าแขกที่มาร่วมงานเนี่ยขอให้เป็นแขกที่เรารู้จัก
ลิด ใช่
เรากะเชิญแขกประมาณไม่เกิน100 คนนะฮะเพราะว่าเราจัดโต๊ะเป็นแบบ long table
อื ม
long table ก็อย่างที่เห็นในรูปเนี่ยมันก็เป็นสไตล์ที่ดูอบอุ่นอะเวลาเชิญแขกเราก็เชิญแบบต้องถามตรงๆว่าพี่ครับพี่จะมากี่คนครับเพื่อที่จะได้จัดให้เขานั่งอยู่กับคนที่เขารู้จักด้วยอะไรด้วยเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปไปเราไม่ได้จัดแบบงานใหญ่เราจัดแบบอบอุ่นกระทัดรัดจริงๆก็กะเอาแค่ญาติสองฝั่งก็พอละ
เรา แขก อืม
ช่วงเช้าก็จะเป็นญาติของทั้งสองฝ่าย
ใช่
ก็เริ่มตั้งแต่เธอไปแต่งหน้าเจ้าสาวดิแต่งกี่โมงนะ
ตี 3
งานกี่โมง
ตื่นตี 2
งาน7 โมงแต่งตี 3
พระมา6:65ใครเป็นคนตั้งเลิก
ฉัน
อืมตั้งซะไม่เผื่อให้แต่งหน้าเลย
ก็เป็นงานเช้าเนี่ยก็ทำพิธีสงฆ์ก่อนแล้วก็ไปตักบาตรเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็พอพระกลับเนี่ยก็เป็นเรื่องของขบวนแห่ขันหมากเป็นงานประเพณีแล้วกัน
ใช่ อืม
เราก็จะมีแห่ขันหมาก
มีพาน
เดินไป เนี่ยแล้วก็ไปห้องรับตัว มีอยู่ตัวหนึ่ง เห็นเธอแล้วสั่น หวั่นไหวทุกทีเรื่อยไป ไม่รู้จะทำยังไง คือที่ตามใจปรารถนาพอดีจังหวะดีมันมีหลายห้องด้วยมันก็เลยสามารถทำได้หลายฟังก์ชันห้องแต่งตัวก็มีห้องพิธีสงฆ์ก็มีห้องรับตัวก็มีแล้วห้องจัดเลี้ยงก็มีมันมีหลายฟังก์ชันไงเราก็เลยเอาเป็นไทยผสมฝรั่งหน่อยคือก็ไม่มีพิธีรดน้ำสังอ่ะของเราจะเป็นแบบ
หลายหลาย ใช่สู่ขอกับผู้ใหญ่
เป็นญาติ
สวมแหวน
สองฝั่งก็มีแม่เขาแล้วก็แม่ผม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ประธานตอนช่วงเช้าเนี่ยก็เป็นพี่เป๋าพลโทปวีณสิขะมณฑลพี่เป๋าก็เป็นเท่าแก่ต้องให้แกเป็นประธานเป็นเท่าแก่ก็คือเป็นพี่ที่เคารพมาเกือบ20
ใช่ เป่าน่ารัก
ปีนะจากพี่เป๋ามาแล้วก็พอหลังจากที่เราทำพิธีกับผู้ใหญ่เรียบร้อยให้ขันมงขันหมากอะไรเขาเรียกอะไร
นานนะ สินสอด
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 ไม่ได้ให้ขันหมาก ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ต้องแต่งบ่อยๆมันถึงจะรู้เรื่องไง
เดี๋ยวฉันเป็นแม่งานให้เอาไหมล่ะ
ก็ดีนะ
หมวยหมวยหมวยไปเอาลูกปืนมาหน่อยสิ
โอ้โห ยิงเป็นเหรอ
เอาต่อต่อนอกเรื่องเนี่ยแล้วมาว่าฉัน
เสร็จแล้วก็เป็นการสวมแหวนเราก็จะทำซุ้มไว้ซุ้มหกเหลี่ยมวิวแบบท่าน้ำมันก็เป็นพิธีแบบสวมแหวนแบบฝรั่งแลกแหวน
แลกแหวนกัน
เขาเรียกว่าแลกแหวนกันพอแลกแหวนกันเสร็จปุ๊บก็จะเป็นการเลี้ยงอาหาร
แลกแหวนกัน ตามอัธยาศัย
คือตอนเช้ามันก็จะมี coffee break ให้ด้วยเลี้ยงแขกแล้วก็ช่วงมื้อกลางวันเนี่ยเราก็จะเป็นอาหารสไตล์บุฟเฟ่
อืม
แล้วก็จัดเลี้ยงเข้าไปในอาคารจัดเลี้ยงของเราอาคารใหญ่เขาเรียกว่าห้อง ballroom
ค่ะ
แล้วก็ ระหว่างที่กินข้าวไปเราก็จะมีดนตรี บรรเลงขับกล่อม มาเพลินเพลินเพลินแอร์เย็นเจี๊ยบต้องบอกว่าแอร์ที่สวนตามใจนี่แม้กระทั่งวันเห็นเป็นสังกะสีอย่างนั้นนะเย็นเจี๊ยบเพราะอาคารใหญ่นี่ 360,000 BTU <laughs> ระหว่างนั้นก็กินข้าวกันไปอะไรกันไปก็เป็นบรรยากาศแบบครอบครัว
อัธยาศัยเล็กๆครอบครัวคุยกันสนุกสนานอืม
ญาติพี่น้องเท่านั้น แค่นั้นอ่ะจริงๆแล้วเขาก็ต้องจบละปกติงานทั่วไปเนี่ยเขาก็จะจบ
แล้วแต่ แล้วแต่บางคู่
เขาทำพิธีเช้างานพิธีเช้าแล้วก็กลางวันเลี้ยงก็จบอันนี้คืองานแบบกระทัดรัด minimal minimal
ค่ะเรียบง่าย
แต่เรามีเย็นด้วยเพราะเรามีฉลองเย็นเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะมากลางวันไม่ได้
ใช่ค่ะ
ก็เริ่มงานกันสัก 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นเนี่ยแขกก็
โมงเย็น 5 โมงครึ่ง
เข้ามาในงานเนี่ยคือต้องบอกว่าด้วยสถานที่เราเนี่ยเรารับอาคารใหญ่เนี่ยเรารับได้คนได้ประมาณ100ท่าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าส่วนทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งสวนเราเนี่ยน่าจะได้200อะได้
เราจัดแค่เฉพาะอาคารห้องบอลลูม
เอาเป็นแบบมินิมอลแล้วกันเราว่าเรียบง่ายแล้วกันเราเรียบง่ายอบอุ่นอบอุ่นแล้วก็จัดแค่เฉพาะห้องบอลลูม
อืม ใช่ ใช่
แขกที่มาร่วมงานเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นคนที่เราสองคนรู้จัก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะครับคนที่เราสองคนรู้จักแล้ว เราอาจจะ
หลายๆท่านไม่ได้เชิญ
ตกหล่นหรือว่าอะไรเงี้ยเลยไม่ได้เชิญมาเพราะว่าเรากลัวไม่ได้เดี๋ยวคลาดเคลื่อนอีกก็เลื่อนมาหลายรอบแล้วก็เลยเฮ้ยอันเนี้ยจัดเถอะแล้วก็ไม่ได้บอกใครล่วงหน้าด้วยก็เชิญแบบกระชั้นชิดเลยต้องบอกว่าตอนช่วงเย็นเนี่ยก็จะเป็นพวกแขกเหรื่อหลายๆคนเนี่ยก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
หลายๆวงการแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ผมเชิญไปแล้วมาแล้วครับก็บรรยากาศในงานตอนเย็นก็อบอุ่นอะ Family เหมือนกันแต่เป็น Family ครอบครัวใหญ่หน่อย แล้วก็ที่สำคัญประธานในพิธีช่วงเย็นเนี่ยก็จะเป็นพี่ธนกิจนะครับเลขารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะครับก็เป็นถือว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆแล้วก็เลยเชิญท่านให้มาเป็นประธานในช่วงเย็นนะครับด้วยภารกิจท่านด้วยอะไรด้วยท่านอยากมาตั้งแต่เช้าแล้ววันนั้นเนี่ยก็มีทั้งถ้ายูทูบเบอร์เนี่ยก็ต้องมีทั้งดีเจภูมิสารตั้ม
อืม อืมชาลตั้ม
โกบอยนิกกี้นะฮะถ้าเป็นดารานี่ก็เป็นคุณโอลิเวอร์บีเวอร์
โกบอยนิกกี้ ค่ะ
นะครับแล้วก็ทั้งผู้จัดก็มีพี่ปาโกแต่ถ้าเป็นศิลปินนักร้องเนี่ยต้องบอกว่าเพียบเลยต้องบอกก่อนว่าศิลปินที่มาร้องเพลงในงานเนี่ยขาดไปคนหนึ่งจริงๆอ่ะคนเนี้ยต้องเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเป๊กสัญชัย <laughs> แต่ด้วยที่อยู่อเมริกา
พี่เป็ก พี่เป็กอยู่ต่างประเทศ
แต่ต้องเล่าเบื้องหลังก่อน
ค่ะ
ช่วงเย็นเนี่ยที่งานมันดูแบบ perfect ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเป๊กสัญชัย คือเป๊กสัญชัยเนี่ยคุยไลน์กันผมคิดว่าเป๊กแต่งเอง
เพราะว่า
<laughs> เขาแบบพี่อันนู้นเสร็จยังอันนี้เสร็จยังอันนี้เรียบร้อยยังอันนั้นจัดการยัง
เป็นห่วงเป็นห่วงถามใช่ไหม
แล้วยังไงไหมเขาบอกว่างานเย็นเนี่ยงานเช้าพี่จัดไปเลยพี่จัดของพี่ไปงานเย็นเนี่ยผมขอนะดนตรีเดี๋ยวเขาจัดการมาให้
อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับดนตรีช่วงแรกนี่เขาเป็นเครื่องสี เครื่องสีไวโอลินดับเบิลเบสระหว่างงานโอ้โหหรูหราหมาเห่ามาก
ค่ะ
แล้วก็เครื่องเสียงเป๊กเอามาช่วยงานจัดไฟถ้าย้อมไฟซะแบบ
อืม ค่ะ มาแบบฟูเลย
โอ้โห ร้านไอห้องบอลลูนเรานี่ทีแรกนึกว่าเปิดผับหรือเปล่า คือไฟย้อมสีสวยมากคือบรรยากาศมันเลยดูแบบโอ้โหครื้นเครงคึกคืนขึ้นมาเลยและที่สำคัญอะไรมะ เป๊กสัญชัยจัดศิลปินมา
ค่ะ ใช่
ร้องเพลงให้ฟังเนี่ย
เยอะมาก
เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบเล็กๆได้เลย
มินิมินิคอนเสิร์ตเลย
พี่กบเนี่ยรู้จักส่วนตัวอยู่แล้วพี่ปั่นก็รู้จักส่วนตัวแต่พี่ปั่นเนี่ยมาในนามเป๊กสัญชัยนะ
เนาะ
พี่ปั่นไพบูลย์พี่แต้มชลัดเฟื่องอารมณ์ตุ๊กวิยดาเงี้ยมัมโลโคนิก <laughs> แล้วอะไรไหมสุชาติชวางกูลต้อยถามพี่คนนี้ใครอ่ะ <laughs> สุชาติชวางกูลดังมากนะนนทิยา ก็มีฟอร์ดศพชัยต้ามิสเตอร์ทีมคือวันนั้นก็เลยแบบโอ้โหมีความสุขมากแขกที่มาร่วมงานมีความสุขมากต้องขอบคุณเพื่อนรักเป๊กสัญชัยมากที่ทำให้เราแบบมีความสุขในวันนั้นนะก็หลังจากที่เราจัดการเรื่องเป็นพิธีช่วงเย็นน่ะเสร็จเรียกว่าเป็นพิธีหรือเปล่า
ใช่ พิธีการพิธีการ
พิธีการช่วงเย็นเสร็จตัดเค้กเสร็จก็เรียบร้อย
กล่าวอวยพรอะไรกันเสร็จขอบคุณ
เรียบร้อยเท่านั้นน่ะตั้งแต่นั้นมา
after party
โอ้เป๊กบอกว่าอย่าเพิ่งเมาก่อน 2 ทุ่มนะเดี๋ยวเสียอาการผู้ใหญ่เขาจะตกใจเอาเหรอก็เลยพอหลังจากตัดเค้กเท่านั้นแหละเปลี่ยนชุดเลยครับ
อืม
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยพอประมาณ 5 ทุ่มมันภาพผมตัดไปเลยครับ ภาพจอหน้าจอแม่งตัดเลยมืดเลยเอ๊ะไม่รู้ตัวอีกทีเอ้าเฮ้ยสว่างแล้วเหรออีกวันแล้วเหรอคือมารู้ทีเขาลากกลับบ้าน
จะไม่กลับ
เป็น after party
จะไม่กลับจะส่งกุญแจให้ค่ะบอกว่าให้เรากลับก่อนกลับก่อนอ่ะโอเค
เอาแล้วพี่กลับไงอ่ะ
กลับก่อนก็กลับก่อนเราก็ถือกุญแจรถกับหลานบอกปากลับบ้าน แล้วเขาก็เดินมาส่งแล้วพี่กลับยังไง
กูก็งงว่าให้กุญแจเขาแล้ว
แล้วพี่กลับยังไงมาเกาะขอบประตู
แล้วกูจะกลับไง
อ้าวก็ให้ฉันกลับก่อนเธอก็กลับเองสิเออสตาร์ทรถแล้ว
ก็ มารู
พี่กลับยังไง้
อีกทีภาพมันตัดอ่ะภาพหน้าจอมันตัดไปเลย
แล้วเขา เป็นคนน่ารักก็เชื่อฟังอยู่ก็เลยบอกให้ขึ้นรถก็เลยเดินขึ้นรถ
มันรู้ตัวอีกทีอ้าวสว่างแล้วเหรอมันเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อคืนต้องถามดีเจภูมิกับสารตั้ม <laughs> ไอ้สองคนนี้นะมึงชนกูทั้งคืนเลยแม่งเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นที่จดจำที่ดีมาก
ความทรงจำที่ดี อืม
เรามีความสุขมากแล้วก็ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาบรรยายแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นภาพเพราะว่า เรายังไม่ได้เปิดเผย แม้กระทั่งในช่องของเราทาง YouTube แล้วก็ Fanpage ก็ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรเพราะว่าตัวเราเองเราก็เพิ่งได้ภาพแล้วก็เราก็หลังจากแต่งงานไปเราก็ไปฮันนีมูนเลย
ค่ะ ใช่
มันมีความสุขมากคือตอนแรกผมก็บอกว่าเป็นคนเขาเรียกว่ากลัวการแต่งงานเหมือนกัน ไม่รู้เลยรู้สึกว่าแบบ แต่งไปทำไมวะตอนแรกคิดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้เสียตัวไม่ต้อง
อ้าวก็เธอกลัวเราก็อุตส่าห์ปลอบ
ไม่ใช่ คือทีแรกก็แต่งไปทำไมวะเรามีความคิดแบบอะไรแต่ว่าพอเราผ่านตรงนั้นไปแล้วเราก็รู้สึกอ๋อ มันมีความสำคัญนะ การแต่งงานเนี่ยอย่างน้อยมันเป็นประกาศให้ทุกคนรู้อย่างเป็นทางการว่าเราสองคนเป็นผัวเมียกันแล้ว
ใช่
อย่างเป็นทางการแล้วก็แม้กระทั่งทางญาติของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะรู้อ๋อเราคบกันจริงจังนะเราคงไม่ได้แบบ
เขาก็สบายใจ อืม ค่ะ
ล้อเล่นกันหรืออะไรกันอะไรเงี้ยมันเป็นความทรงจำอีกภาพหนึ่งในชีวิตผมว่า อ๋อครั้งหนึ่งเราได้เคยประกอบพิธีตรงนี้มันก็ตื่นเต้นนะต้องบอกว่าวันงานนี้ตื่นเต้นมันดีอ่ะมันมีความสุขวันนั้นต้องบอกว่าเป็นวันที่ผมมีความสุข มากแล้วรู้สึกไง
ถูกดี
รู้สึกดีฮะมีความสุขไหม
อืม
แค่นี้ จริงใจป่ะเนี่ย
จริง ผ่านมา2 อาทิตย์แล้ว
อ๋อ
อืม
ผ่านมา5 ปีแล้วมั้ง
<laughs>
วันนี้ก็เลยถือโอกาสนี้บอกให้ทุกคน ได้รู้เราอยากส่งต่อความสุขของเรานะครับ สำหรับสวนตามใจปรารถนาเนี่ยใครที่ เป็นคู่รักเราคิดว่าอยากจะแต่งงานกันภายในปีนี้นะ10 คู่ ขอ10 คู่ 10 คู่นี้ที่ในที่นี้คือค่าใช้จ่ายเนี่ยปกติเนี่ยที่เรามีแพ็กเกจ สวนตามใจเนี่ยมีแพ็กเกจการให้แต่งงานอยู่แล้ว
อืมค่ะ
เอาอย่างนี้เอาแพ็กเกจพรีเมียมไปเลยคือมันจะมีทั้งดอกไม้ที่เราเนี่ยเราซื้อไว้คือที่เราแต่งเนี่ยที่เห็นในภาพเนี่ยเราซื้อไว้หมด เราก็จะเก็บไว้ให้คู่บ่าวสาวเพราะนั้น ทั้งอาหารแล้วก็สถานที่รวมไปหมดเลยนะยกเว้นพวกงานพิธีอะไรเงี้ยนะเป็นอาหารสถานที่ดอกไม้จอดรถได้50 คันแล้วก็มีเครื่องเสียงให้อะไรให้ในบางส่วนเนี่ยนะ
อือฮึ
ถ้าไม่เอาอะไรวุ่นวายนะ จากปกติที่เราคิดแพ็กเกจไว้เนี่ยประมาณ 230,000 บาทมีทั้งหมูหันเป็ดย่งเป็ดย่างอะไรนะรวมบุฟเฟ่ด้วยแขก100 คนเลยนะ10 คู่เท่านั้นภายในปีนี้นะครับจาก 230,000 บาท10 คู่แรกเท่านั้นนะครับติดต่อมาที่สวนตามใจปรารถนาแต่งภายในปีนี้นะ แสนเดียวพอแสนเดียวพอ
เรื่องเหรอ
ให้เลย
เหรอ
พอส่งต่อความสุขให้เขางานเช้าจบกลางวันดอกไม้ไม่ต้องไปซื้อคุณแค่หาพวกคนมาทำ organize run คิวหน่อยก็จบแล้วคู่ที่11กูก็ไม่ให้แล้วนะเพราะว่ามัน อันนี้มันเข้า <laughs> มันเข้าเนื้อ <laughs> วันนี้ก็แค่นี้แหละเรามาบอกกล่าวเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาในความทรงจำเรานะครับ7 สิงหาทุกปีนะครับเดี๋ยวเราจะ
หนีอีกแล้วว่า
รู้ไหมฉันรู้สึกเสียเซลล์กับเขาตั้งแต่สิงหาและจะจบคลิปก็แปดก็ยังเป็นสิงหาอีก
นี่เดี๋ยวก่อนเธอต้องเข้าใจนะเราแต่งกันครั้งแรกมันก็ต้องพลาดกันได้ดิ
<laughs> มันไม่ คนเราแต่งกันครั้งแรกมันต้องจำวันได้ จำเดือนได้
เจ็ด
มัน
มันพูดมันติดปากมันเรื่องแค่นี้เอง a little bit you know
No no ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เรื่องแค่เนี้ย
แต่งแล้วนะไม่ต้องงอนละ
รับรองอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ปีหน้านะไม่มีวันครบรอบแน่เลย
ปิดคลิป หน้าฝน
อด
จะครบรอบด้วยเหรอ
อ้าว
โอเคโอเค โอ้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 เอาสักกี่ปี5 ปีทำทีนะ
โอ้โหนั่นมันงานแซยิดหรือเปล่า
ครบรอบ
โอ้โห
เอาไปเถอะเดี๋ยวมีเรื่องสวัสดีครับ
10คู่นะ
10 คู่อย่าลืม
ปีนี้
เธอคือชีวิตและลมหายใจ ในคืนมืดมิดเธอเป็นแสงไฟ เธอมาเปลี่ยนโลกของฉันที่มีแต่สีเทาเปลี่ยนเป็นโลกของสองเราอยากให้รู้ว่าทั้งหมดใจและชีวิตผู้ชายคนนี้มอบให้เธอ เธอคือชีวิตและลมหายใจ ในคืนมืดมิดเธอเป็นแสงไฟ เธอมาเปลี่ยนโลกของฉันที่มีแต่สีเทาเปลี่ยนเป็นโลกของสองเราอยากให้รู้ว่าทั้งหมดใจต่อจากนี้เธอคือชีวิตและลมหายใจ ในคืนมืดมิดเธอเป็นแสงไฟ เธอมาเปลี่ยนโลกของฉันที่มีแต่สีเทาเปลี่ยนเป็นโลกของสองเราอยากให้รู้ว่าทั้งหมดใจและชีวิตผู้ชายคนนี้มอบให้เธอ